เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึด
เจริญพรนิวส์ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้พระมหาสมปองตาลปุตโตนะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าว่านตำบลห้วยยางอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิแหมแสงแดดอ่อนๆในช่วงสี่สาห้าโมงเย็น ก็เวลากลับมาเยี่ยมโยมแม่ก็ครึ่งวันอยู่กับโยมแม่ อีกครึ่งวัน ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าว่านโรงเรียนเก่านะเราเป็นศิษย์เก่าที่นี่ เขาบอกว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยไม่เหมือนยุคเรานะยุคเราเนี่ยโอ้โหดูหนังกลางแปลงตื่นเช้ามาเสาร์อาทิตย์คอยที่จะดูละครที่ชอบจากจากวงวงดูการ์ตูนไทยบ้างญี่ปุ่นบ้างส่วนมากก็ญี่ปุ่นนะนะแต่เด็กยุคนี้เขาบอกเป็นเด็กยุคใหม่ อยู่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือยุคนี้นั่นเองนะเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยชีวิตมีความสะดวกรวดเร็วสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆผ่านคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตตอนนี้เด็กๆบอกเชยแล้วโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆมือนี่แหละโอ้โหดูได้ทั้งวี่ทั้งวันลักษณะของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เด็กๆยุคนี้แตกต่างจากเด็กยุคก่อนในยุคเราซึ่งต้องยอมรับว่ามีลักษณะเด่นที่เป็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบกล่าวคือลักษณะเชิงบวก เติบโตพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายกับสิ่งแวดล้อมมีความสามารถในการใช้งานเทคโนโลยีต่างๆเห็นไหมพ่อแม่ยังเข้าไม่เป็นลูกเข้าให้สมัครให้เอาออกให้เอาเข้าให้เป็นทุกอย่างเลยเรียนรู้ได้เร็วเรียกได้ว่าเป็น digital native นี่มีภาษาอังกฤษเล็กน้อยพัฒนานะทุกวันนี้นะสองสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วเรียนรู้ไวตัดสินใจทำอะไรอย่างรวดเร็วพ่อแม่นี่ช้าไม่ทันแล้วปู่ย่าตายายนี่ยิ่งช้าก็ไปใหญ่สามฉลาดเปิดกว้างทางความคิดและมีแนวโน้มที่จะปรับทัศนคติได้ดีแม่เจอคำว่าปรับทัศนคติแล้วรู้สึกตกใจเล็กน้อยปรับความคิดนะนะสี่กล้าแสดงออกชอบโชว์มีความมั่นใจสูง มีแง่บวกก็ต้องมีแง่ลบเชิงลบก็เป็นพวกเขาเรียกว่า generation me generation me เป็นยังไง generation me เนี่ยภาษาอังกฤษเริ่มลิ้นรัว generation me เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางรับไม่ค่อยได้กับความพ่ายแพ้ไม่รอบคอบเพราะด้วยนิสัยที่มักทำอะไรรวดเร็ว ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนี่เราว่าเด็กหรือเปล่าเนี่ยเขาจะยอมเราไหมเนี่ยฮะ ติดโลกออนไลน์สื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นหลักโอ้ยอย่าว่าแต่เด็กเราก็เป็นเนี่ยกำลังดูอยู่เหมือนกันเนี่ยความอดทนต่ำเห็นไหมโฆษณาต้องไม่เกิน แปดจุดสองห้า วินาทีพอโฆษณาปุ๊บเนี่ยเอามือจี้แล้วถ้าเกิน แปดจุดสองห้า วินาทีเนี่ยกดข้ามแล้วหลังๆเลยเหลือห้าวิแล้วนะ อย่าว่าแต่เด็กและผู้ใหญ่ก็เป็นอาตมาว่าเพราะฉะนั้นการสอนเด็กในยุคนี้คุณครูนะตอนนี้อยู่โรงเรียนเลยนะบรรยากาศโรงเรียนบ้านอาตมาเลยนะคุณครูผู้ปกครองต้องเข้าใจเขาอย่างแท้จริงจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบสมัยนี้เด็กสมัยนี้พอสักทีกับคำว่าเด็กสมัยนี้ทำไมฮะอาตมา Generation X ก็เป็นเด็กสมัยนี้ของ Gen Baby Boomer Gen Y ก็เป็นเด็กสมัยนี้ของ Generation X อาตมา Gen Z ก็เป็นเด็กสมัยนี้ของ Generation Y Gen Alpha ก็เป็นเด็กสมัยนี้ของ Gen Z เห็นไหมเราอย่าไปเอาคำนี้มาไม่ได้แล้วยุคนี้เพราะพวกเขาเป็นเด็กที่มิรอรับข้อมูลเพียงอย่างเดียวแล้วแต่เขาเรียนรู้วิธีการในการหาข้อมูลแทนซึ่งข้อมูลที่เขาหามันมีทั้งดีและไม่ดีนี่แหละที่เราห่วงเขาพวกเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์มากเช่นเดียวกันอ่ะก็ดีไปนะฮะล่าสุดอาตมาไปเจอหนังสือที่ทำจากเด็กๆประถมปลายประมาณป สี่ ถึงป หก ก็ทำให้อาตมาทึ่งมากเพราะสิ่งที่อาตมาเห็นนั้นเป็นการแสดงออกถึงลักษณะเด่นของเขาถ่ายทอดผ่านออกมาได้อย่างชัดเจน หนังสือเหล่านั้นเป็นสื่อการเรียนการสอนเกี่ยวกับความปลอดภัยทางโลกออนไลน์ ที่เขาได้เรียนรู้ผ่านเครื่องมือ ดี คิว ที่ทางบริษัท เอ ไอ เอส เขานำมาบูรณาการกับการเรียนการสอนในโรงเรียนต่างๆเพื่อช่วยปูพื้นฐานแปดทักษะความฉลาดทางดิจิทัลให้แก่เด็กๆเยาวชนไทยท่ามกลางภัยของโลกออนไลน์ในปัจจุบันให้มีภูมิคุ้มกันเมื่อต้องเข้าไปอยู่ในโลกไซเบอร์ เด็กๆกลุ่มที่ทำหนังสือทำมือเหล่านั้นเขาได้ย่อยความคิดของตัวเองจากบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ ถอดบทเรียนสาระสำคัญบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของเขาแล้วเพื่อว่าเป็นหนังสือทำมือด้วยตัวของเขาเอง บอกได้เลยว่าเด็กยุคนี้เก่งจริงๆ เราควรสนับสนุนพวกเขาด้วยความเข้าใจความใกล้ชิดและเอาใจใส่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขาได้เป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ทุกๆด้านในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สี่ ทักษะความฉลาดทางดิจิทัล ดี คิว ทักษะอยู่หน้าจอกำลังดีคือทักษะดิจิทัลที่ช่วยให้เด็กๆรู้จักใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีสติและรู้เท่าทันอย่างเช่นการคำนึงผลเสียของการทำหลายๆอย่างพร้อมกันการจัดการในการใช้เวลาหน้าจอที่เหมาะสมโดยยึดหลักกฎ สาม สอง หนึ่ง คือเล่นเกมสัปดาห์ละไม่เกินสามครั้ง จำกัดหน้าจอวันละสองชั่วโมงและเล่นเกมวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเพื่อการป้องกันในการติดเกม สอง ทักษะเข้าใจสิทธิส่วนตัวคือทักษะดิจิทัลที่ช่วยให้เด็กๆรู้จักการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของตนเองและผู้อื่นเช่นข้อมูลเบอร์โทรที่อยู่บัตรประชาชนอีกทั้งให้สามารถรู้จักรักษาความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์และรู้จักปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นสาม ทักษะทำอย่างไรเมื่อโดนรังแกคือทักษะดิจิทัลที่ช่วยให้เด็กๆสังเกตเห็นการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์และมีวิธีการรับมืออย่างชาญฉลาดอย่างเช่นหยุดตอบโต้เก็บหลักฐานบอกผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ สี่ ทักษะนี้ก็สำคัญมากๆเลยก็คือตัวจริงออนไลน์คือทักษะดิจิทัลที่ช่วยให้เด็กๆสร้างตัวตนออนไลน์ด้วยความซื่อสัตย์ในโลกความจริงและโลกออนไลน์และไม่นำรูปคนอื่นมาโพสต์เป็นรูปตนเองหรือไม่หลอกคนอื่นว่าเป็นรูปของเราเป็นต้นใกล้วันเด็กนะฮะเด็กๆอาจจะมีทั้งหนังสือ มีทั้งโทรศัพท์หรือนี่นี่เล่นกีฬาอยู่แถวๆโรงเรียนบ้านอาตมานี่กำลังเล่นกีฬากันถ้าเล่นกีฬานี่ไม่ห่วงหรอกฮะ เพราะว่าเขาได้ออกกำลังกายเขาได้อยู่กับเพื่อนออกห่างจากโลกโซเชียล แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นโทรศัพท์ก็ขอให้เราไม่ประมาทอาตมาก็ต้องขอชื่นชมนะขอบคุณมากๆเลยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะ ได้ส่งเสริมเรื่องนี้นั่นก็คือไม่อยากจะเอ่ยเลยเดี๋ยวจะหาว่าเชียร์กันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ต้องขออนุญาตซะหน่อย เอ ไอ เอส อุ่นใจไซเบอร์ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้เยาวชนไทยรู้เท่าทันการใช้เทคโนโลยี วันเด็กปีนี้ฝากความห่วงใยจาก เอ ไอ เอส อุ่นใจไซเบอร์ให้กับเด็กๆทุกคนคุณครูผู้ปกครองช่วยกันดูแลลูกหลานเราให้มีความฉลาดทางดิจิทัลหรือ ดี คิว ทุกคนทุกท่านเจริญพร
เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบัน